นะครับเมื่อกี้คุณมีข่าวใครที่แมนที่สุดถูกไหมที่มีการโหวต
ค่ะ อ่าฮะ
ผมมีข่าวคล้ายๆของคุณนะครับเป็นเรื่องราวของ Stephen fry เตรียมแต่งงานกับคนรักหนุ่มวัย
อืม
ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
เอ๊ะ
คล้ายๆไหมฮะ
ไม่คล้ายเลยนะคะ
ลองไปดูครับ
Turning up to anything. I mean,
โอ เค
I can understand why people wish to guard their privacy and, and they don't have to turn up every, every red carpet just because it's a charity event.
นะครับ ก็เรียกได้ ว่าช่วงนี้ เหล่าคนดังที่เป็น ชาวรักเพศเดียวกัน นะครับก็พา
There's so many ways you can
กันจูงมือเข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย
use
แล้วก็เยอะมากหลายคู่เลยทีเดียวนะครับปลายปีที่แล้วก็มีเลนส์แบสกับเอลตันจอห์นนะครับก็เข้าพิธีวิวาห์กับคนรักหนุ่มของตนนะครับก็ต้อนรับส่งท้ายปีเก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดครับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่าง Stephen fry นะครับวัย ห้าสิบเจ็ด ปีนะฮะเป็นชาวอังกฤษ ก็ประกาศข่าวดีผ่านทาง Twitter นะครับว่าเขาเตรียมจะแต่งงานกับคนรักหนุ่มที่เป็นนักแสดงตลกและก็นักเขียนที่มีอายุอ่อนกว่าถึง สามสิบ ปีอย่างเอลเลียต สเปนเซอร์นะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับซึ่งตามรายงานทั้งคู่ก็น่าจะคบหากันมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วถึงแม้ว่าทั้งคู่อายุห่างกันเยอะนะครับแต่คนใกล้ตัวของ Stephen fry ก็บอกว่าเอลเลียตเองเนี่ยนะครับทำให้เขาเจอกับความหวังใหม่ของชีวิตแล้วก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งหลังจากต้องต่อสู้กับโรค Bipolar Disorder มานานครับ Stephen fry นะครับได้บอกทางได้ได้บอกผ่านทาง Twitter ว่าเขาอยากจะจัดงานนะครับแบบส่วนตัวแล้วก็ขอบคุณ
With a bunch of real confidence is hugely invisible.
สำหรับทุกคำอวยพรอย่างล้นหลามครับ
Never been known. You have access to everything. And most importantly, to information knowledge.
ตามรายงานบอกนะครับว่าทั้งคู่ได้จัดเรื่องราวจัดงานในเรื่องของเอกสารเพื่อแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้พวกเขามีเวลาหนึ่งปีนะครับเพื่อจะจัดงานแต่งงานอันนี้เป็นตามกฎหมายที่ระบุเอาไว้นะครับ
Um,
โดยผู้ช่วยของสตีเฟนเองก็บอกกับทาง The Guardian ว่าตอนนี้นักแสดงชื่อดังมีความสุขและภูมิใจมากๆเลยกำลังเดินหน้าเตรียมงานแต่งงานนะครับแต่ว่ายังไม่กำหนดวันและเวลาว่าจะแต่งเมื่อไหร่เพราะตอนนี้ตารางงานยุ่งมาก ในประเทศอังกฤษนะครับอนุญาตให้คนรักเพศเดียวกันแต่งงานกันได้อย่างสมบูรณ์เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสี่ ซึ่งคู่รักเพศเดียวกันนะครับที่เคยไปจดทะเบียนที่ Civil Partnerships เนี่ยตอนนี้ก็สามารถจะเปลี่ยนมาเป็นทะเบียนสมรสกันได้แล้วครับ
Who are closed to turning up to anything. I mean, I can understand why people wish to guard their privacy and, and they don't have
คุณว่าเมืองไทยจะผ่านไหมการ สมรสระหว่างเพศเดียวกันเนี่ยในอนาคต
วันหนึ่งน่าจะผ่านนะ เพราะว่าจริงๆ
อืมอืม
คนไทยเราเปิดกว้างมากกว่าฝรั่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ถูกต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ากับ
อือหือ
High So Happening ครับ